งานวันเกิดเธอเหรอ แน่นอน เธอก็เหมือนน้องสาวของฉันคนหนึ่ง เหมือนน้องสาวงั้นเหรอ ชูหลงเฟยก็พูดขึ้นมาว่า วันเสาร์ทุ่มหนึ่งนะ อย่าลืมล่ะ ฉันสร้างอาณาเขตเวทมนต์บนภูเขามาหลายวันแล้ว ฉันเองก็เหนื่อยเหมือนกันแฮะ และภาพก็ตัดมาที่งานวันเกิดของชูหลงเฟย ชูหลงเฟยก็ออกมาต้อนรับเฉินฟาง และก็พูดขึ้นมาว่า พี่เฉินฟางมาแล้ว เฉินฟางก็พูดขึ้นมาว่า สุขสันต์วันเกิด นี่ของขวัญของฉันเอง ของขวัญงั้นเหรอ ขอบคุณนะ และหลันก็ได้พูดกับชูหลงเฟยว่า อย่าเพิ่งเปิดสิ มันไม่สุภาพนะ ถ้าจะเปิดเลยน่ะ เข้ามาสิ อย่ามัวแต่ยืนอยู่ที่ประตู ตอนนี้เฉินฟางก็ได้เข้าไปในบ้าน เฉินฟางต้องมีอะไรที่คาดไม่ถึงแน่ และแม่ของชูหลงเฟยก็พูดขึ้นมาว่า ทุกคนก็มากันครบแล้ว เริ่มงานกันเลยเถอะ และประธานสุดหล่อเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า สวัสดีครับป้าชู ป้าชูเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า มิงฮุยไปพาเฟยเฟยกับเพื่อนมานี่สิ ครับป้าชู ตอนนี้หมิงฮุยเขาก็เดินมาเจอเฉินฟาง เขาก็ไม่พอใจอย่างมาก เฉินฟางก็คิดในใจว่า ถ้าชูหมิงฮุยอยากจะยั่วโมโหฉันแบบครั้งที่แล้ว ฉันจะไม่ปราณีอีก ไม่ว่าเขาจะอยู่ข้างใคร เขาก็ห้ามฉันฆ่าเขาไม่ได้หรอก ชูหลงเฟยก็พูดขึ้นมาว่า มาเริ่มงานกันเถอะ ว้าว สุดยอดเลย สุขสันต์วันเกิด ชูหลงเฟยเขาก็ได้อธิษฐานในใจว่า ฉันขออธิษฐานในวันเกิดปีที่17ของฉัน ฉันขอให้พี่เฉินฟางและฉันอยู่ด้วยกันตลอดไป แค่มองตาก็รู้แล้วว่าเธอรู้สึกยังไง ฉันอยู่ในจักรวาลมากกว่า500ปีจนเป็นอมตะ มีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตฉันมากมาย และครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอต้องตายอีกแล้ว ป้าชูและชูหลงเฟยก็ตกใจอย่างมาก แล้วก็พูดขึ้นมาว่า คุณมาทำอะไรที่นี่ พ่อคะ พ่อของชูหลงเฟยก็พูดขึ้นมาว่า เฟยเฟยพ่อมาจากหายโจวเพราะได้ยินมาว่าลูกจัดงานวันเกิด คนเป็นพ่อก็ต้องมางานวันเกิดลูกสาวตัวเองสิ ป้าชูก็พูดขึ้นมาว่า คุณยังคิดถึงพวกเราอยู่หรอ ทั้งชีวิตที่ผ่านมาคุณยัง พ่อคะ แม่คะ เฉินฟางก็คิดในใจว่า เขาเป็นพ่อของเฟยเฟย ฉันได้ยินมาว่าพ่อของเธอทิ้งไปมีครอบครัวใหม่ แต่ดูเหมือนตอนนี้เขาจะดีขึ้นแล้วล่ะนะ นักสู้กำลังภายในเขาอยู่ขั้นสุดท้ายเทียบเท่ากับหลินเปาและคุณเวย พ่อของเฟยเฟยดูเหมือนคุณอ่าวเลยนะ คุณอ่าว ใครคือคุณอ่าวเหรอ ชูห่าวแห่งไหตง ไหตงเป็นเมืองใหญ่ที่รุ่งเรืองแห่งเจียงเป่ย ชูห่าวเป็นบอสที่มีอิทธิพลแห่งไหโจว และประธานสุดหล่อเขาก็ได้คิดในใจว่า เขาเป็นพ่อของชูหลงเฟยงั้นเหรอ ชูหลงเฟยน่าจะยังไม่เปิดตัวว่าเป็นลูกสาวของชูห่าว มิงหมิงก็พูดขึ้นมาว่า แต่ชูห่าวดูเหมือนจะมีภรรยาแล้ว งั้นเฟยเฟยก็เป็นลูกนอกสมรสงั้นเหรอ เขาว่ากันว่าลูกชายของชูห่าวอายุ10 ขวบ เขาน่าจะมีเฟยเฟยก่อนจะไปแต่งงานใหม่ พ่อของชูหลงเฟยก็พูดขึ้นมาว่า พวกเธอเป็นเพื่อนของชูหลงเฟยเหรอ ฉันชูห่าวแห่งไหโจวขอบคุณที่ดูแลลูกสาวฉันนะ มิงฮุย ผู้บัญชาการชูเป็นยังไงบ้าง พ่อผมสบายดี ขอบคุณครับ ลุงชู คนไหนชื่อเฉินฟาง สวัสดีครับ ลุงชู ผมชื่อเฉินฟาง พ่ออย่าทำอะไรเขานะคะ ไม่ต้องกังวล พ่อได้ยินเรื่องของเขามาเยอะเหมือนกัน มาปาร์ตี้กันต่อดีกว่า มิงฮุยมานั่งข้างเฟยเฟยสิ ครับลุง ป้าชูได้ยินเรื่องการปรากฏตัวของปรมาจารย์ในซูโจวที่ชื่อเฉินบ้างไหม ป้าชูเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ยังไงก็เถอะ ดูเหมือนคุณจริงและผู้เชี่ยวชาญอันดับ3เวยจะพูดว่าเขาเก่งมากเลยนะ แม้กระทั่งคุณฉี่ที่มีชื่อเสียงเรื่องพลัง ยังยกย่องว่าเขามีความสามารถมาก เขาไม่ได้ด้อยกว่าใครเลย ประธานสุดหล่อเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า มีพวกพลังเวทอยู่จริงหรอบนโลกใบนี้น่ะ ป้าไม่รู้มีคนในซูโจวที่ได้เห็นปรมาจารย์เฉินตัวเป็นๆ คุณลุงชูเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า พูดถึงปรมาจารย์เฉิน ฉันก็พอรู้เรื่องของเขาบ้าง ตอนนี้ทุกคนก็ได้เงียบกันหมด รู้จักฉิงจงแห่งเทียนหนีไหม ผมได้ยินมาจากประธานไหเหมา เขาเป็นเจ้าของกองทัพเรือ รู้จักคนเยอะและมีอำนาจปกครองเมืองเทียนหนีอีกด้วย ใช่ ฉิงจงพาคนมีฝีมือเข้ามาในซูโจวและพยายามลอบทำร้ายคุณเวย ยังไงก็ตามคุณเวยก็มียอดฝีมืออยู่ข้างเขาเช่นกัน คนที่สามารถเปิดเผยกับดักและจัดการพวกของฉิงจงด้วยศิลปะการต่อสู้เวทมนต์น่ะ ฉิงจงหนีกลับไปเทียนหนีอย่างน่าอดสูพร้อมทั้งจ่ายเงินให้เขา45 ล้าน 45 ล้าน ฉันมีเงินเก็บแค่หลักพันเอง แล้วประธานสุดหล่อเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าเขามีความสามารถจริงๆ ทำไมฉิงจงถึงกลับเทียนหมี่และยังจ่ายเงินให้เขาอีก ไม่ว่าฉิงจงจะร่ำรวยขนาดไหน แต่ 45 ล้านมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ สุดยอด ใช่แล้ว มิงหมิงเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ฉันอยากรู้จังว่าปรมาจารย์เฉินจะเป็นยังไง ฉันอยากแต่งงานกับเขา ลันหลันก็พูดขึ้นมาว่า เขาอาจจะเป็นแค่ตาลุงแก่ๆก็ได้ แล้วหยางเฉาล่ะ หา เขาเหรอ ถ้าเขามีความสามารถได้ครึ่งหนึ่งของท่านปรมาจารย์เฉิน ฉันก็คงไม่ชายตามองคนอื่นแล้วล่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้าน และชูหลงเฟยก็ได้พูดกับเฉินฟางว่า ขอบคุณที่มานะ เฉินฟางก็ตอบไปว่า อย่าคิดมากเลย ฉันดีใจที่เธอมีความสุขนะ บาย ฉันต้องกลับไปสร้างอาณาเขตภูเขาหยุนต่อ ตอนนี้ในใจของเฉินฟาง เขาก็คิดแต่เรื่องอาณาเขตภูเขาหยุน อาณาเขตภูเขาหยุน และภาพก็ตัดมาที่บริการคนหนึ่ง และบริการคนนี้เขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า คุณเฉิน บอสของเราอยากเจอคุณ ตอนนี้เฉินฟางก็ได้ตามบริการไป และเฉินฟางก็พูดขึ้นมาว่า ลุงชู มีอะไรถึงอยากพบผมเหรอ ลุงชูเขาก็พูดขึ้นมาว่า ดูจากตรงนี้สิ เห็นอะไรไหม เฉินฟางก็ตอบไปว่า ทะเลสาบหยานกุยที่กว้างใหญ่ครับ ความยิ่งใหญ่ของมันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองตัวนิดเดียวไปเลย แต่ทะเลสาบหยานกุยใหญ่แค่อันดับ10ในมวลเจียงหนานเอง เทียบกันในจีนมันเล็กมาก ลุงชู คุณหมายความว่ายังไง เหมือนกับนายอยู่นอกซูโจวก็เป็นได้แค่ฝุ่นผงเท่านั้นแหละ ฉันจะพูดให้ชัดๆนะ ฉันอยากให้นายอยู่ห่างจากเฟยเฟย นายไม่มีคุณสมบัติพอจะแต่งงานกับเธอ โอ้ แล้วคุณสมบัติแบบไหนล่ะที่เหมาะสม เขาต้องมาจากตระกูลที่ดีและมีความสามารถยังไงล่ะ ฉันคิดว่านายไม่ใช่คนนั้นหรอก นายควรจะเจียมเนื้อเจียมตัวนะ ควรภูมิใจไว้ แต่นายจะไม่มีวันร่ำรวยและมีอิทธิพลได้หรอก ฉันจะให้ลูกสาวของฉันแต่งงานกับนายได้ยังไง และเฉินฟางเขาก็ได้หัวเราะขึ้นมา แล้วก็พูดขึ้นมาว่า คุณชู ผมดูแลเธอเหมือนน้องสาวผมคนหนึ่งเท่านั้น อีกอย่างผมก็มีเหตุผลให้ผมภูมิใจในตัวเองเยอะเลยล่ะ อะไรล่ะ ตระกูลของนายหรือศิลปะการต่อสู้เกินมนุษย์ของนายงั้นเหรอ อิทธิพลและพลังของฉันมันเกินกว่าที่นายจะคิดได้ซะอีก แต่คุณชูสิ่งเหล่านั้นมันถูกทำลายลงได้ง่ายดายเหลือเกิน ทำลายง่ายๆงั้นเหรอ นายช่างไร้เดียงสาจริงๆ ไม่เป็นไร มาหาฉันได้ตอนนายคิดได้ก็แล้วกัน ฉันอยากได้เฉินฟางมาทำงานให้จริงๆ แต่ฉันไม่คิดว่าเขาจะจองหองขนาดนี้ เฉินฟางเขาก็คิดในใจว่า เขาคิดว่าทะเลสาบหยานกุยเป็นแค่ส่วนเล็กของประเทศจีนงั้นเหรอ แต่ไม่รู้เลยสินะว่าโลกทั้งใบก็แค่เศษฝุ่นในสายตาฉัน ฉันได้ยินมาว่าฉิงจงได้คนมีฝีมือมาสินะ ใช่แล้วครับคุณชู ชิงจงพูดออกมาแล้วว่าจะปกครองเจียงเป่ยจากการชนะครั้งนี้ ฮึ คุณกู ฉันต้องฝากคุณแล้วล่ะเรื่องนี้ ตอนนี้ปรมาจารย์กูเขาก็พูดขึ้นมาว่า วางใจเถอะคุณชู และภาพก็ตัดมาที่เฉินฟาง และเฉินฟางก็ได้คุยกับใครบางคนอยู่ ชูเฮาทำไมเขามาที่ซูโจวเขาได้ทำอะไรคุณหรือเปล่า เฉินฟางก็ตอบไปว่า ไม่หรอก ผมรู้แค่ว่าเขาเป็นพ่อของเพื่อน โอ้ ชูเฮามีอิทธิพลมาก ขนาดผู้เชี่ยวชาญอันดับ3คุณเวยยังต้องไว้หน้า ผมรู้ ท่านปรมาจารย์เฉิน ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้อง อะไรงั้นเหรอ ฉันได้ยินมาว่าจะมีการต่อสู้ใต้ดินของบอสในเจียงเป่ยเพื่อแย่งอิทธิพลกัน เห็นว่าไม่ได้มีแค่คนเก่งกังฟู แต่มีพวกนักสู้กำลังภายในด้วย งั้นเหรอ อยากจะให้ผมสู้เพื่อคุณงั้นเหรอ ไม่ ฉันไม่กล้าขนาดนั้นหรอก ฉันให้คุณโกเข้าร่วมแล้ว ฉันอยากให้คุณไปดูพวกเขาหน่อย จริงๆ ฉันก็อยากไปดูนักสู้กำลังภายในคนอื่นเหมือนกัน เฉินฟางก็ตอบไปว่า โอเค ยังไงก็บอกฉันแล้วกัน สำหรับฉัน สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ คือการสร้างอาณาเขตภูเขาหยุน ครึ่งเดือนต่อมา ระหว่างนี้ฉันต้องสร้างอาณาเขตดึงวิญญาณมาก่อน อัญมณี16ชิ้นใต้ท้องทะเลลึก ที่ฉันต้องการได้มาอยู่ที่นี่แล้ว เลื่อนขั้น มาแล้ว ตอนนี้พลังรอบๆตัวของเฉินฟางก็ได้พุ่งเข้าไปหาเฉินฟาง พลังสปิริตไหลเวียนเต็มร่างของฉัน ร่างกายของฉันจะระเบิดอยู่แล้ว แต่มันมหัศจรรย์มาก ตอนนี้ร่างของเฉินฟางก็ได้เกิดการแปรเปลี่ยน ขั้นที่2ของวิชากลั่นพลังบริสุทธิ์ออกจากร่าง กระดูกหยกฉันทำได้แล้ว แต่อัญมณีใต้ทะเลลึกไม่เหมาะสำหรับคุณสมบัติพิเศษเลย ฉันต้องหาของทดแทนที่ดีกว่านี้ในอนาคต วิชากลั่นพลังบริสุทธิ์ออกจากร่างมี5ขั้น ผิวเหมัน กระดูกหยก เลือดสีเงิน ดวงตาสีทอง และกายาเต๋า สภาพแวดล้อมบนโลกไม่ดีนัก แต่ด้วยการที่ใช้อาณาเขตดึงวิญญาณเข้าช่วยฉันเลยถึงขั้นกระดูกหยกได้ในวันนี้ ฉันหวังว่าจะเจอคู่ต่อสู้ที่คู่ควรจะสู้ด้วยนะ อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ เจอกันใหม่ใน EP หน้า